สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ CiniM_Anime มาต่อกันเลยกับ WandaVision ใน EP ที่ 5 เราเดินทางมาถึงครึ่งทางกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ EP ที่ 5 เริ่มขึ้นที่วานด้าและวิชั่นกำลังเลี้ยงทอมมี่และบิลลี่ ที่กำลังร้องงองแงอย่างหนัก ก่อนที่แอกเนสจะเข้ามา เธอบอกว่าได้ยินเสียงร้องของเจ้าหนูสองคนนี้ ซึ่งเธอมีเทคนิคที่จะทำให้ทั้งสองคนหลับ วิชั่นบอกว่าแอกเนสมีวิธีที่แปลกมาก แต่จู่ๆเสียงร้องก็เงียบไป ทั้งสองเดินมาที่เตียงก็พบว่าทอมมี่และบิลลี่หายไป ก่อนที่จะมีเสียงเด็กเรียกพวกเขา วานด้าและวิชั่นหันไป และพบว่าบิลลี่กับทอมมี่โตขึ้นกว่าเดิมมาก ตัดมาที่โมนิก้ากำลังถูกตรวจสอบเพื่อเช็คความผิดปกติ เธอบอกว่าสิ่งแรกที่เธอจำได้คือความเจ็บปวด และเสียงของวานด้าที่อยู่ในหัวของเธอ ความรู้สึกพวกนั้นมันทำให้เธอรู้สึกสิ้นหวัง หลังจากนั้นเธอได้เจอเจมส์และลูอิส ต่อมาเฮเวิร์ดได้ประชุมเรื่องเกี่ยวกับผู้คนในเวสต์วิลล์ก่อนที่เจมส์จะเล่าเกี่ยวกับประวัติของวานด้าว่าเธอถูกทดลองที่ไม่ระบุรายละเอียดด้วยไมสโตนและได้รับพลังที่เป็นความสามารถทางโทรจิต ระหว่างที่เจมส์กำลังพูดเฮเวิร์ดก็พยายามพูดให้วานด้าดูเป็นผู้ก่อการร้าย โมนิก้าบอกว่าวานด้าไม่ใช่ผู้ก่อการร้าย และเธอเชื่อว่าวานด้าไม่ได้ต้องการทำลายล้างหรือสร้างความเสียหาย เฮเวิร์ดบอกว่าวานด้าได้ทำลายไปแล้วครึ่งนิวเจอร์ซีย์และยังจับคนหลายพันคนเป็นตัวประกัน แต่โมนิก้าก็บอกว่าและอาจจะมีอีกหลายพันคน ถ้าเธอไม่ได้กักบริเวณของตัวเอง และฉันก็ไม่เชื่อว่านี่เป็นการบุกรุกโดยที่ไตร่ตรองไว้ก่อน เฮเวิร์ดเปิดวิดีโอกล้องวงจรปิด วันที่วานด้ามาสถานที่ที่เก็บร่างของวิชั่น เวิร์ดบอกว่าเธอบุกเข้ามาและขโมยร่างของวิชั่นไป และทำให้เขาได้ฟื้นคืนชีพ ถือว่าเป็นการละเมิดกฎสนธิสัญญาโซโคเวีย ตัดกลับมาที่ซิทคอม ทอมมี่และบิลลี่ไปเจอสุนัขตัวหนึ่ง ทั้งสองขออนุญาตวานด้าเพื่อที่จะเลี้ยงมัน แต่วานด้าบอกว่าการดูแลสิ่งมีชีวิตมันเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ วิชั่นบอกว่าเขามีลางสังหรณ์ว่ามีใครบางคนกำลังมา แล้วก็เป็นแอสเนตที่เอาบ้านสุนัขมาให้กับเด็กๆ วานด้าได้ใช้พลังเสกปลอกคอ แต่วิชั่นก็บอกว่าแอสเนตอยู่ตรงนั้นนะ วิชั่นกังวลเรื่องที่วานด้าไม่ปิดความสามารถสักเท่าไหร่ เขารู้สึกว่าปกติเขาและวานด้าจะมีความเห็นที่ตรงกัน แต่ตอนนี้วิชั่นรู้สึกว่าวานด้ามีเรื่องที่ไม่ได้บอกเขา บิลลี่ขออนุญาตทั้งสองเพื่อเลี้ยงสุนัขตัวนี้ เขาตั้งชื่อมันว่าสปาร์กี้ แต่วานด้าและวิชั่นบอกว่าตอนนี้ลูกยังไม่พร้อม จนกว่าอายุจะ10 ขวบ แต่บิลลี่และทอมมี่ หันมามองหน้ากันวิชั่นและวานด้ากำลังหยุดกับสิ่งที่ทั้งสองกำลังจะทำแต่สุดท้ายทั้งสองก็ทำให้ตัวของพวกเขานั้นมีอายุ 10 ขวบเพื่อที่จะเลี้ยงเจ้าสปาร์กี้ได้โดยที่แอสเนตอยู่ตรงนั้นด้วยตัดมาที่โลกภายนอกโมนิก้าหาทางที่จะผ่านเข้าไปในม่านพลัง เพื่อเข้าสู่เวสต์วิลได้อย่างปลอดภัยแต่ลูอิสบอกว่าวิธีที่โมนิก้าใช้มันเป็นแค่ทฤษฎีโมนิก้าบอกว่าเธอรู้จักคนที่พร้อมสำหรับความท้าทายนี้แต่ลูอิสก็เตือนเธอว่าฉันไม่รับประกันว่าม่านพลังจะไม่ล้างสมองของโมนิก้าเหมือนครั้งที่แล้วที่เธอได้เข้าไปเจมส์ถามโมนิก้าว่าระบุตัวตนของเด็กแฝดของวันด้าได้ไหมหรือว่านั่นคือเด็กที่เกิดมาจริงๆโมนิก้าบอกว่าแฝดนั้นเป็นของวานด้าทุกอย่างอาจจะดูเหมือนปลอมถ้าเราดูผ่านทีวีแต่ทุกสิ่งในนั้นล้วนเป็นของจริงเจมส์และลูอิสสงสัยว่าพลังของวานด้าสามารถทำได้ขนาดนี้เลยเหรอและโมนิก้าบอกว่าเธอเชื่อว่าวานด้าสามารถจัดการกับธานอสด้วยเพียงตัวคนเดียวได้เจมส์ก็บอกว่ามีอีกคนหนึ่งนั่นก็คือกัปตันมาเวลที่พลังใกล้เคียงกับธานอสก่อนที่ลูอิสจะบอกว่าทั้งสองคนก็ต่างได้รับพลังจาก Infinity Stone เหมือนกันไม่ใช่เหรอ แต่โมนิก้าบอกว่าเราไม่ได้พูดถึงกัปตันมาเวลแต่เราพูดถึงวานด้าก่อนที่เธอจะเห็นรูปเฮลิคอปเตอร์ของเธอที่มันโดนเปลี่ยนสภาพไป เธอจึงรีบไปดูชุดของเธอในห้องแลบและได้ใช้ปืนยิงเข้าไปที่มันเจมส์ได้เห็นลูกกระสุนที่ตกลงอยู่ที่พื้นและถามโมนิก้าว่าคุณใส่ชุดกันกระสุนเข้าไปไม่ใช่เหรอ โมนิก้าบอกว่าชุดนั้นทำมาจากเคฟลาร์ 87% และพวกเขาก็พบว่าทุกอย่างไม่ใช่ภาพลวงตาแต่วานด้าสามารถเปลี่ยนความเป็นจริงได้ซึ่งก็คือเธอสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆขณะที่เข้าไปในเฮกซ์นั่นเองครับ โมนิก้าจึงเกิดไอเดียว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราส่งบางอย่างเข้าไป โดยที่เราไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงสภาพมัน ตัดมาที่วิชั่นที่กำลังทำงานเขาได้อ่านข้อความของพวกสวอตที่มีข้อความรายงานว่าดร.ดาร์ซี่ ลูอิสค้นพบเกี่ยวกับความผิดปกติของวานด้าจู่ๆทุกคนภายในห้องก็อ่านข้อความเป็นเสียงเดียวกันวิชั่นก็เริ่มเอะใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาจึงใช้พลังกับนอมจากนั้นนอมก็ขอร้องให้ช่วยเขาทีเขาหลงลืมวันเวลานอมบอกว่าคุณต้องหยุดเธอเธออยู่ในหัวของผมผมรู้สึกเจ็บปวดมากหลังจากนั้นวิชั่นได้ใช้พลังให้นอมกลับมาเป็นปกติ ตัดมาที่วานด้านั่งคุยอยู่กับลูกแฝดของเธอจู่ๆเจ้าสปาร์กี้ก็วิ่งออกไปที่ประตูพวกเขาจึงออกมานอกบ้านและนั่นคือโดรนของโมนิก้าทฤษฎีของโมนิก้าได้ผล เธอสามารถใช้โดรนยุคเก่าเข้ามาในเดอะเฮกโดยไม่เปลี่ยนรูปลักษณ์ของมัน หลังจากที่เจอตัวของวานด้าโมนิก้าพยายามสื่อสารกับวานด้าแต่วานด้ากลับไม่ต้องการสื่อสารกับเธอก่อนที่เฮเวิร์ดจะบอกว่ามันไม่ได้ผลและสั่งให้โจมตีผ่านโดรนนั่นโดยที่โมนิก้าก็ไม่รู้ว่าโดรนนั้นติดอาวุธเข้ามาด้วยเธอพยายามจะห้ามแต่เฮเวิร์ดก็ยืนยันคำสั่งนั้นและสัญญาณภาพก็ได้ถูกตัดไปต่อมาสัญญาณเตือนภัยก็ได้ดังขึ้นพวกเขาจึงรีบวิ่งออกมาและเป็นวานด้าที่เดินผ่านม่านพลังพร้อมลากโดรนลำนั้นมาด้วยเธอโยนโดรนให้กับเฮเวิร์ดก่อนที่เฮเวิร์ดจะบอกว่าขีปนาวุธพวกนั้นเป็นเพียงการตักเตือนคุณโทษเราไม่ได้วานด้า แต่วานด้าตอบกลับว่าให้อยู่ห่างจากเธอถ้าคุณไม่รบกวนฉัน ฉันก็จะไม่รบกวนคุณเฮเวิร์ดบอกว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้นคุณจับคนทั้งเมืองเป็นตัวประกันวานด้าได้ย้อนกลับว่าฉันไม่มีปืนสักหน่อย เธอหันไปเห็นโมนิก้าก่อนที่โมนิก้าจะบอกว่าเธอไม่รู้ว่าที่โดรนนั่นติดอาวุธและพยายามบอกวานด้าว่าในเมืองนั้นมีพลเมืองอยู่พลังของคุณทำให้สวอตต้องมาที่นี่ ฉันช่วยคุณทำคลอดซึ่งแสดงว่าคุณเชื่อใจฉันในระดับหนึ่งคุณรู้ว่าฉันเป็นมิตรและฉันอยากจะช่วยคุณ แต่วานด้าบอกว่าฉันมีสิ่งที่ต้องการแล้วและไม่มีใครจะเอามันไปจากฉันได้อีก วานด้าได้ใช้พลังควบคุมให้คนที่ถืออาวุธหันไปหาเฮเวิร์ดและได้เดินกลับไปในเดอะเฮก ตัดมาที่ในซิทคอมบิลลี่ทอมมี่และวานด้ากำลังเดินหาสปาร์กี้ที่หายไป และได้เจอแอดเนตอุ้มร่างของสปาร์กี้โดยที่เธอบอกว่าพบมันที่พุ่มไม้ของเธอ วานด้ารีบหันมาหาลูกๆของเธอและบอกว่าอย่าโทษตัวเองให้กระตุ้นความรู้สึกนี้เป็นพลัง ทอมมี่บอกว่าแม่แก้ไขได้ทุกอย่างและขอร้องให้วานด้าชุบชีวิตให้กับสปาร์กี้ วานด้าได้ตอบกับลูกว่ามันมีกฎเกณฑ์ในชีวิตเราไม่สามารถเร่งอายุขัยเพียงแค่ให้มันสะดวกและไม่สามารถทำให้ความตายย้อนกลับมาได้ จากนั้นวิชั่นก็เดินมาปลอบลูกชายของเขาทั้งสอง หลังจากที่กลับมาที่บ้าน วิชั่นก็ได้พูดขึ้นมาว่า ผมได้คุยกับนอมแล้วนอมจริงๆที่ไม่ถูกควบคุมโดยวานด้าเขารู้สึกเจ็บปวดมากและบอกว่าวานด้าไม่สามารถควบคุมเขาเหมือนคนอื่นได้ทั้งสองได้พูดคุยกันก่อนที่วิชั่นจะตะคอกใส่วานด้าเกี่ยวกับนอมว่าเขามีครอบครัวแล้วตอนนี้ไม่มีใครที่จะสามารถติดต่อเขาได้เลยวานด้าบอกว่าฉันไม่รู้คุณพูดถึงอะไรวิชั่นโมโหมากและบอกให้วานด้าเลิกหยุดโกหกเขาได้แล้ววานด้าบอกว่าทุกอย่างนี้ก็เพื่อเราปล่อยให้ฉันจัดการเองวิชั่นบอกว่าเขาจำชีวิตข้างนอกเมืองเวสต์วิลล์ไม่ได้เลยวานด้า ตอบกลับว่าเธอเองไม่ได้ควบคุมทุกอย่างในเวสต์วิลล์และเธอก็ไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง วิชั่นพยายามบอกเธอว่าสิ่งที่เธอทำมันผิดและได้มีเสียงกิ่งดังขึ้นวานด้าจึงรีบไปเปิดประตูและคนที่ยืนอยู่หน้าประตูก็คือเปโตร ทำให้ลูอิสที่นั่งดูอยู่ก็ต้องตกใจกับการปรากฏตัวของเขา เธอคิดว่าวานด้าเปลี่ยนนักแสดงในนั้นให้เป็นเปียโต วานด้าได้กอดเปียโต ก่อนที่เขาจะชี้มาหาวิชั่นและถามว่าไอ้หนุ่มนั่นใคร และ WandaVision ใน EP ที่ 5 ก็ได้จบลง หลังที่ได้ดูจบในตอนนี้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ามีบางอย่างที่วานด้าไม่สามารถควบคุมได้ และเดี๋ยวเราจะได้รู้คำตอบกันว่านอกจากเธอแล้วมีใครอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์พวกนี้อีกหรือไม่ รอติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา CiniM_Anime ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ